อันว่ารักแท้ไม่ใช่แค่เหล้า รักแท้คือแม่งมึงอย่ายืมเงิน
ใครไม่มานะ โง่ มึงมึงมึงควายเลย
ขอเปิดทริปภูเก็ตอย่างเป็นทางการ จริงๆมันวงมันไม่ถึงหรอก ถือว่า รอเช้าเนี่ย มาทำอะไรครับ
มาถ่ายรูป
อืม ร้อนเหรอ อยู่ที่ไหน
เออหาดอะไรนะกำมะลา อืมโนโวเทลกำมะลา
มาแล้วนะภูเก็ต
อืม
<laughs> พาเด็กมาเที่ยว Novotel กำมะลา เด็กไม่เคยมา อยู่แล้วจ้า Novotel ค่ะ Novotel กำมะลา ครั้งที่สองกลับมาที่นี่อีกครั้งพาเพื่อนๆมาด้วยแหละ ทะเลสงบมาก นี่นี่ห้องเราอยู่ตรงนู้นชั้นสามชั้นสาม เดี๋ยวรอแฟนก่อน มามาละมาละมาไกลๆหน่อยมาไกลๆกันนะ อุ้ยนนชวีไปทางไหนคะ
<laughs>
<laughs>
จะไปหาอะไรล่ะคุณชวี
เอารถไปซ่อม เห็นว่าอู่แถวนั้นดี นี่อยู่หาดกำมะลา Novotel กำมะลาบีชรีสอร์ท hotel something เรียกไม่ถูก ฝั่งนู้นก็จะเป็นป่าตองค่ะ เป็นป่าตอง กะหลิมป่าตองอยู่ข้างหลังนู่น เดี๋ยวเอจะโชว์ step การว่ายน้ำมือเดียว
โอ้โห ขนาดนั้น
<laughs> ขอบคุณค่ะ อะไรครับ
ว่ายน้ำ
อ๋อไม่เป็นด้วย
เหนื่อยเดี๋ยวกินน้ำก่อน
เหนื่อยด้วย วันนี้มาเที่ยวกับใครคะ
มากับแฟน
แล้วใครอีกคะ
กลุ่มขี้เมาปทุม
ซูมยังไง เขาขี้เมายังไงล่ะคะ
กินเหล้าทุกวันทุกเย็น
จริงเหรอเขากินเหล้า Black Label Blue Label อย่างงี้ป่ะ
กินเหล้ายี่ห้อ ยี่ห้อหงทอง
ที่เขากินหงเนี่ยเพราะเขาชอบลิเวอร์พูลจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากจะกินหง
เขาชอบด้วยนะ
เหนื่อยเลยว่ายแค่นี้ ศีลศีล
บุญเสนบุญเสนเดี๋ยวไปบุญเสน
เป็ดย่างผัดโกกล้วย
บุญเสนต้อง
เก่ง
มาแล้ววีโอแน่แน่
เอาเรือครับ สวัสดี channel ค่ะ วันนี้นะคะเราจะเป็นทริปปฐมฟันน้ำนมไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ
No แอลกอฮอล์
No L
No L ไอ้สัสกูเจอ F เต็มเต็ม
สวัสดีค่ะ ภาษาไทยไม่ได้แข็งแรงไม่ใช่อะไรนะเมา หลายอย่างนะกินตั้งแต่เบียร์บนเครื่องบิน
ขนาดคนอื่นเขาบอกว่ายายย่าหรือเปล่าคะ
เบียร์เสร็จแล้วก็เหล้าบนรถค่ะ
ผมไม่กินเลยเนี่ย
แล้วก็เหล้าแล้วก็ค็อกเทล
ไม่เอา
ผมกินอยู่แก้วเดียวนะ
ยังไงตอนแรกตอนแรกเรากี่คน สิบสองสิบสาม
เออผมสองด้วย อร่อยมาก
เดี๋ยวเราไปแยกก็ได้ไหมกรุ๊ปเรา
ต้องเสียดิพี่ใครใครนั่งฟรีอ่ะใช่ การร้านเหรอ การร้านด้วย อ๋อร้านเขาจัดการกับเรือเอง
มาแล้วค่ะแพเสเป็ด แต่ตอนนี้ <laughs> เมาเมาเรือ ขอร้อยล้านวิวนะคะคลิปนี้
อันนี้ปลาเก๋า แต่เก๋าไม่เก๋าเดี๋ยวก็อยู่ในหม้อ เชื่อผม
อันนี้คือเราไม่ต้องตกใช่ไหมคะเราดูจากทางที่
จ้ะ ตกเลยก็ตักเลยดีกว่า เก๋าไม่เก๋าเก๋าไหมเก๋าไหม
เก๋าเก๋า โอ้ตกนาน
เก๋าไม่เก๋าลงหม้อแน่ใช่
อันนี้ปลากระพง
ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่เค็มธรรมดานะ เค็มเลย ถ้าไม่เชื่อเรายินดีให้ชิมนะฮะ บ่อนี้ต้องลึกนิดหนึ่งปลากระพงมันมันขี้น้อยใจ เพราะว่าเขาถ้าเกิดว่าเค็มไม่ถึงเนี่ยเขาจะช็อก พอเขาช็อกปุ๊บเนี่ยเจ้าของร้านจะช็อกด้วยเพราะมันขายไม่ได้แล้ว ตายแล้วมันจบ
อ่านี่ปลากระพง
กะโอ้
อ่านี่นี่นี่ไม่ใส่นี่นะคะ
อืม
ทุกอย่างเป็นเป็น
เค็ม
จ้าหอยมาเลยพูดจ้า นี่ว้ายจริงๆด้วย
ไม่กลัวมัน ยังยังมี alien species เกาะมาด้วยน้องปูแล้วเดี๋ยวเขาก็เวลาเขาจะทำเขาจะ ดึงออกแล้วเขาขัดตัว
ขอยืมถ่ายรูปเลยไหมคะถ่ายกับพี่เป็ดเลยนะอ่า
ได้ครับ ได้ครับครับ
ค่ะ แบล็คแค่
อืม
นี่คือเวลาเขาได้มาเขาจะเอามาตบเราเราก็จะเก็บเอง อันนี้ก็จะเป็นคำว่าแทบเขาทำหมา
มันเป็นเลยเหรอ
เราต้องเป็นนะครับ
เป็นเป็นเลยอะ
สดกว่านี้ดำไปกินในน้ำอย่างเดียวนะ สดกว่าของผมนี่ดำไปกินในน้ำเลย
เอาซาซิมิหนึ่งย่างหนึ่ง
ได้จ้ะ
เผื่อบางคนไม่กินดิบอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเชียนะซูมมาเลย นี่พี่เป็ดภูเก็ตใครไม่มานะ
โง่
มึงมึงมึงควายเลยมึงควายเลยพลาด
ไหนไหนไหนคนไหนคนไหน
อ่าควายเลย
มากี่ครั้งนะมาภูเก็ตกี่ครั้งนะ
ควายเลยครั้งที่ห้ากูก็มาครั้งแรกเนี่ย
เดี๋ยวอะไรอะไรพลาดนะ
ฮะพลาดเลยนี่นี่เจ้าของร้านเจ้าของร้าน
โอ้ ผมว่าผมนี่พลาดนะ
อ่าอ่าพลาดแล้วที่ร้านพวกผมอ่ะ
วันนี้เราอยู่แพ
ใครยังไม่มีแฟนนะใครไม่มีแฟน
เสเป็ด
อ่ะสนใจป่ะสนใจป่ะ
พี่เป็ดให้เหล้าอย่างนี้มา นิวก็
อะไรวะ
ทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะนอกจากเอซ่อมรถฟรีให้อ่ะ โอเคไหม
นะจ๊ะนะจ๊ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
นี่เฮ้ยนี่พี่เป็ดภูเก็ตเหรอวะ
พอแล้วอันว่ารักแท้ไม่ใช่แค่เหล้า
ว่า
รักแท้คือแม่งมึงอย่ายืมเงิน แค่นี้นะ
อ่า
โอเคโอเค
จบ ต้องรัก